บอกที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันเสาร์ที่ 22 นะครับมีนาคม 68 นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเนาะก่อนอื่นไปที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆสมาชิก FC ค่ะประจำแล้วขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับตามกันต่อไปกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันเสาร์ที่ 22 แล้วนะแป๊บๆเดียวนะครับจะหมดเดือนแล้วสำหรับเดือนมีนาคมสำหรับแนวทางฮานอยผมก็ช่วงนี้ก็พั่มกันทุกครั้งพั่มกันทุกวันเลยสำหรับแนวทางมัดรวมผมนะครับแต่ว่าแนวทางแยกนอยถือว่าเดินดีนะครับเมื่อวานโอ้โหเข้าเกือบทุกรอบเลยนะครับ สามพี่น้องเข้าทุกรอบสำหรับแนวทางในชุดเจาะสำหรับ แนวทางแยกนอยในห้องเรียนเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆกดการแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีเต็มที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกแนวทางเนาะสำหรับแนวทางผมนะครับผมรัฐบาลไทยผมลงคลิปให้แล้วนะสมาชิกอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบแนวทางรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับถือว่ายังเดินดีนะครับเดินดีหน้าตามสำหรับทางรัฐบาลไทยลงคลิปเลยนะอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรนะมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะไปสู่พิจารณานี่มาชิกไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเดินนะครับนี่เป็นคำเตือนต้องพูดทุกครั้งสำหรับใครจะไปกรอกห้องเรียนผมเนาะ BT 827 นะใครที่จะไปชมรัฐบาลไทยทักได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อมาดูสรุปผลเมื่อวานเลยนะครับอันนี้เป็นมัดรวมนะแต่ว่าในห้องเรียนแยกน้อยให้เนี่ยโหเมื่อวานนี้แยกน้อยถือว่าเดินดีนะครับสามพี่น้องนี่ลงทุกรอบเจาะทุกรอบเลยสำหรับเมื่อวานนะครับเทียบเคียงสีน้อยนะครับผม มีนอยกิจน้อยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับกาชาติเมื่อวานเนี่ย01135กาชาติเมื่อวานเนี่ยเบิ้ลลงนะครับกาชาตินะครับ11นะครับยอมเลยเมื่อวานนะครับโอ้โหเมื่อวานฮานอยผมเนาะนะครับ นอยกิจอ่ะ นะครับ01135นะผมให้2กับ4นะครับนอยกิจเนี่ย16045นะครับ16045เฉพาะกิจเข้า45นะชุดนี้นะครับ160ไม่มีนะผมให้2กับ4นะครับนอยกิจนะครับโหนอยกิจ45ชุดนี้นะครับผมพิเศษอ่ะนะครับ337เบิ้ลหน้าเฉยเลยเมื่อวานนะครับ337นะครับ06นะครับ นะครับ ไม่ลงนะครับผมให้2กับ4นะครับปกตินะครับ2กับ4ไม่ลงนะครับแล้วก็ VIP นะครับ77827นะครับไปไม่ถึงอีกในมาชิกถึงแค่24นะครับ นะครับทำเต็มที่และสำหรับเมื่อวานนะครับแต่ว่าในห้องเรียนเนี่ยนะครับโอ้โหเจาะตั้งแต่พิเศษปกติ VIP เลยนะสำหรับใครที่อยู่ในห้องเรียนเมื่อวานเนี่ยโอ้โหนะครับดีใจมากชื่นใจมากเลยนั่นแหละนะครับสรุปก็คือเมื่อวานนะแนวทางมัดรวมผมเนี่ย นะครับมาที่45หน่วยกิตเนาะนะครับ VIP มาในตัวเด่นนะ2นะครับผม อันนี้ไม่ลงนะครับก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานเนาะ นั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นแยกน้อยก็จะ เขาเรียกอะไรนะครับคัดให้แล้วในมาชิกก็จะตีกรอบให้อันนี้มัดรวมมันก็จะกว้างไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครจะชมแยกน้อยก็ทักได้เลยนะ BT 827ตามกันต่อสำหรับในทางวันนี้ เหนื่อยก็พักทักก็ไปต่อในมาชิกนักรบย่อมมีบาดแผลเด้อนะครับ หวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีๆสำหรับพี่มาชิกทุกคนนะสำหรับในทางฮานอยผม ฮานอยวันนี้เนาะ ฮานอยวัน นี้นะอย่าลืมนะรัฐบาลไทยผมปล่อยคลิปไปให้ละ ลงคลิปไปให้ละในมาชิกนะครับ ติดตามรับชมถือว่าเดินดีเดินดีมากรัฐบาลไทยเนาะวันที่22เนาะ 2/3/68 นะครับยังไงขอให้มา2ที่นั่งสายนั่งเด้อสลับวันนี้นะครับผม จะชอบแค่ไว้จดไว้นะมาชิกนะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแหละมาดูตัวเด่นนะมาชิกสลับเป็นตัวเด่นผม เด่นนะผมให้ตัวนี้นะวันนี้นะครับ3กับ7 7กับ3นะจะพูดได้เลยนะมาเช็คชอบไหมนะครับชอบแคปเลยนะครับแล้วก็ตามมาด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่น2ตัวมีนะครับ3 2 3 4 3 5นะ7 8 7 9 7 0นะเด่น7นะครับเบิ้ลนะ33กับ77นะอยากให้ระวังเบิ้ลมาอีกนะครับในว่ามันเสาร์ ชอบไม่เบิ้ลชอบเบิ้ลแคปเบิ้ลในมาชิกนะครับยังไว้ใจไม่ได้สลับในทางเบิ้ลนะครับเมื่อวานนี้เบิ้ลหน้านะ วันนี้วันเสาร์ดูดิเบิ้ลจะลงไหมนะครับ3773จะพูดได้เลยนะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นในมาชิกสลับสายออกกำลังกายนะเป็นมัดรวมนะครับ32 34 35 78 79แล้วก็70ยังไงขอให้มาในตัวนี้มาเนี่ย ยังไงขอให้มาตัวนี้นะ อันนี้ระวัง6นะเผื่อกระดกหัวเนาะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะจะปลอดภัยนะครับเบิ้ล33กับ77ชอบไหมนะครับผม นะครับขอโชคดีการสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผม3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ4 3 5นะแล้วก็8 7 9นะแล้วก็9 7 0นะในชุด3ตัวก็3ชุดอีกเหมือนเดิมนะครับผมจึงชอบแคปนะครับ นะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสำหรับในทางฮานอยผมประจำวันเสาร์ที่22นะครับมีนา68นะครับผม3773นะจะพูดได้เลยวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับก็จะปลอดภัยเนาะเป็นมัดรวมนะ32 34 35 78 79 70ผมเน้นที่35กับ79ด้วยช่วงนี้ระวังกระดกหัวด้วยนะมาชิกนะมีอยู่ชุดเดียวเนาะนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับถ้ามีกำลังก็ดูแล้วกัน 33กับ77เบิ้ลนะครับชอบไหมเบิ้ลวันนี้นะครับขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวและ3ตัวเด่นก็มี4 3 5 8 7 9แล้วก็970นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางวันนี้ยังไงขอให้มา2ที่นั่ง3ที่นั่งเด้อสำหรับวันนี้จะได้ปังปังกันยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันนะครับพี่เย็นนี้มาลุ้นปังกันในมาชิกสำหรับในทางฮานอยเนาะนะครับสำหรับใครจะถ้าเข้าไปชมคลิปแบบแยกน้อยผมนะก็ BT นะครับทางแอปเขียวเด้อแอปไลน์นี่แหละ BT 827ทักได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะทัก ไปนะครับจะได้เกาะในห้องเรียนกันเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับ3รอบใน3พี่น้องนี่เจาะทุกรอบเลยนะครับนั่นแหละนะครับก็จะแคบเข้ามาอีกตีกรอบเข้ามาอีกเนาะนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันรัฐบาลไทยอย่าลืมติดตามรับชมนะครับลงคลิปให้แล้วนะมั่นใจกับสูตรในตัวเองเหมือนเดิมโชคดีเป็นของทุกคนช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยไว้เจอกับผมคลิปต่อไป สวัสดีนะครับโชคดีครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the apple bottom.